ฉากแรกเลยนะครับ ติดตามไปด้วย ตลก จาก เมืองพิษณุโลกนะครับ ยาวเก้ายอด
อืม ข้าราชการหัวใส่เจ้า โอ้โห
ไม้ตบให้ล่วงเตียงมึงเนี่ย
มึงกะจะให้กูนั่งวีลแชร์หรือไงเวร
เนี่ยแหกปากแหกคอร้องทำไมปั่นอ่อน
ไอ้ฉากแรกเป็นโกงต้องร้องตวาดป่าหน่อยมึงจะมาร้องหงุงหงิงงุงหงิงยังไงอะ
ไอ้หาม มึงอย่าตวาดมากพระวัดนี้ไม่เหมือนวัดอื่น
ทำไมอะ
ตื่นเดี๋ยวออกบิณฑบาตเชียว
หัวค่ำเห็นร้องเพลงกันแซดหมดไปไหนแล้ว
สวดพระมาลัยหมายไม่ได้ร้องเพลง
อ๋อ กูก็ไม่รู้กูไม่เคยฟังอะ
แล้ววัดมีงานแต่ก็ดูเหอะ
ทำไม
เดี๋ยวจะเหมือนพระวัดที่แล้วที่ชัยนาทเราไปเล่นนะ
เออทำไมอะ
หาอดิเทพไปเล่นนานๆจะมีงาน ไม่จำวัดแล้วมานั่งดูลิเกยันตีหนึ่งกว่า
ยังไง เออ
ตกตีสี่บิณฑบาตเห็นเขาว่าบิณฑบาตหลับในแถลงข้างทางไปแล้ว
รับรางวัลนะครับกิติกรชัยโย
เฮ้ย ไอ้เจ๊คนนี้เขามาจากไหน
ยาวเก้ายอด
พี่แม่ยกคนนี้มา ใจ สิ่ง
เอออย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
ไม่เกรงกลิ่น บาปกรรม ไม่มีต้นทุน คุณธรรม ทุกวันพอกช้ำใครจะช่วยหวังเพียงอำนาจขาด
อ้าว นี่ มึงจะเต้นส่งพ่อมึงเข้าโบสถ์ไง
กูว่าเต้นมันกว่ากูดูแล้ว ราชการหัวใส ใจ สิ่ง ไม่เกรงกลิ่ง บาปกรรม ไม่มีต้นทุน คุณธรรมทุกวันชอกช้ำใครจะช่วย หวังเพียงอำนาจชาดี ผู้ปัตตภีพื้นภาค ต้องการเป็นใหญ่ ใจก็อยากไรอุปสรรค คงสวย มีแต่เงินเดือนรายได้ แบบนี้เมื่อไร จะรวย ไปเถอะ
จะพูดถึงพ่อ ของฉัน
ว่าไงก็ฟังไป
นี่มันเดรัจฉานชั่วช้า เงินทองทั้งหมดนะ คดโกงเขามาเขาว่ามีปัญหา เรื่องหวย นี่เป็นคนฉลาด เหลือล้นนะเพราะเขาเป็นคนหัว
เฮ้ย
คิดร่ำรวย
อะไรของมึงวะเนี่ย
ไม่ตายอ่ะ
ให้อยู่บ้านซะมั้ง
ลางไม่ดี
ไม่ได้ดิ อายแต่งตัว
เออเอยไปหัวแตกนะ
ไม่ไปดีกว่ามั้ง
เอาที่มันดีๆดิ
ยังไงอะ
เออเอาให้มันดีๆ
อายไปเที่ยวกะหรี่
เออไปเอ้ไปไป
ไวจริงนะมึงเรื่องเนี้ย